เฮ้ย
สวัสดีครับพี่ดุลสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่เป็นไงบ้างอะวันเนี้ย
สบายดี วันนี้เป็นคิวของใครเอ่ยวันนี้
วันนี้เทป2 Double ROP Crew เป็นไงบ้างอะมีรายละเอียดบ้าง
ชื่อเหมือนแร็ปเปอร์ไหม
ใช่ แร็ปเปอร์มาลายูของเราเนี่ยแหละที่กำลังไม่ใช่กำลังเลยนะ จริงๆเขาดังมาหลายวันละ
ครับ เป็นมากี่คนเอ่ยวันนี้
เออ วงเขานี่มีอยู่
อ๋อ
นี่ไง
มาเลย
นี่ไง
ครับ
โอเคไอ้ต้องครับ
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอเคในคลิปพร้อมแล้วมาคุยเลยดีกว่าดูพร้อมกันเลย
ก็
เข้ารายการกันเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทักทายคุณผู้ชมก่อนนะครับอรุณสวัสดิ์ครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการท็อคกะดุล by Smile Channel ครับที่เป็นพื้นที่สำหรับการสร้างโอกาส เป็นพื้นที่สำหรับการสร้างรอยยิ้ม โดยที่รายการท็อคกะดุลเนี่ยจะเป็นการพูดคุยเพื่อการสร้างแรงบันดาลใจ เป็นการพูดคุยกับไอดอล เป็นการพูดคุยกับคนต้นแบบ เป็นการพูดคุยกับคนดัง ซึ่งเราหวังว่าการพูดคุยของเราเนี่ยจะเกิดประโยชน์กับทุกคนที่ได้ฟัง แล้วก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์โพสต์นี้ด้วยนะครับ เพื่อการสร้างประโยชน์ให้กับทุกๆคน มาดูซิว่าวันนี้เราจะได้ประโยชน์อะไรจากการคุยกันบ้าง ทักทายครับสายก้มครับ สวัสดีทั้งสองท่านครับ ทักทายพวกเราหน่อยนะครับนี่ครับ แนะนำตัวเองดีกว่า เบื้องต้นบอกก่อนเลยว่า ผมรู้จักเขาแล้วเป็นการเบื้องต้นนะฮะ คุณกัส ไม่ใช่ คุณวิสกับคุณตัสน้องวิสกับน้องตัสนะครับ แนะนำตัวเองให้กับทุกคนได้รู้จักเพิ่มเติมหน่อยสิฮะ
ครับผมสวัสดีครับผมวิสนะครับผม AKA Wisdom นะฮะ เป็นแรปเปอร์มลายูนะครับผมอยู่ในสังกัดวง RROP Crew ครับผมร่วมกันกับเพื่อนนะฮะมีทั้งหมดกันหลายคนนะฮะแต่ว่ามากัน2คนเพราะว่า2คนนี้หล่อสุดฮะ
อะไร AKA Wisdom AKA Wisdom ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม Wisdom Wisdom นี้ความหมายของ Wisdom ก็คือWis เป็นชื่อผมแล้วก็ผมอยากทำให้มันเป็น AKA ให้มันเป็น2พยางค์แล้วก็คิดหาคำให้มันดูฉลาดฉลาดก็เลยตรงตัวเลยก็คือ Wisdom
โอเค AKA Wisdom คือชื่อของ Wis
ใช่ฮะ
แล้วก็สังกัดอยู่ใน RROP Crew
ใช่ครับ
คุณวิสครับ
ผมครับ สวัสดีครับ ผมฟาตัสครับ AKA ก็ฟาตัสเลยครับ
AKA ฟาตัส
ครับ
ก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ
RROP
ว่าสดบาตั้งแต่ครั้งแรกได้เจอเธออยากจะลองแต่รักกันนะแค่ใจกับเธอจังผมไม่เก่งภาษาแค่ใจเป็นไรให้เธอฟังอยากจะได้
เรามีอยู่ประมาณ 5 คน
เบ็ดเสร็จมีวงนี้ทั้งวงมี 5 คน
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็จะมามีโอกาสมารวมตัวกันอยู่บ่อย
ใช่ครับ
ถ้าคนที่ยังไม่เคยรู้จักเรา เราจะบอกเขายังไงว่าเราคือใคร
ก็จะ แนะนำตัวประมาณนี้เลยครับผม <laughs> เพราะว่า จะ
เป็นแรปมาลายู เป็นฮิปฮอปมาลายู
ใช่
หรือเป็นอะไร ถ้าเป็นคำจำกัดความของเราเนี่ย
ถ้าเป็นคำที่คนรู้จักกันเยอะๆน่าจะเป็นคำว่าแร็ปมลายูครับผมเพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็ เป็นไวรัลหรือเป็นกระแสโดยที่เราใช้เพลงแรปเป็นภาษามาลายูฮะแล้วก็จะมีคนรู้จักอยู่ประมาณนึงแล้วก็จะมีรายการนู้นรายการนี้เอาไปสัมภาษณ์แล้วก็จะใช้หัวข้อเป็นแร็ปมลายู แล้วก็คนก็เลยแบบรู้จักคำว่าแร็ปมลายูนี่มากมากมากขึ้นใช่ฮะ
อื มถ้าเรา
ของผมก็ถ้าก็เป็นแรป อ่าส่วนมากก็จะรู้จักในของผมจะถนัดในเพลงรักแล้วก็เพลงที่แบบ เป็นแรปที่ผสมภาษาไทยกับมาลายูอะไรแบบประมาณนี้
อ๋อแสดงว่าใน5คนของเราเนี่ยก็จะมีความถนัด
ใช่คนละแบบใช่ครับ
ที่แตกต่างกันไป
ใช่ใช่ครับ
สไตล์ก็คนละแบบกันครับ
อ๋อจุดเด่นของเราคืออะไรอ่ะ
จุดเด่นของเราก็คือ จะบอกว่าหน้าตาได้ปะ
ไม่เอานะไม่พูดความจริง
<laughs> หน้าตาไม่ได้อ๋ออ๋อไม่พูดครับ จุดเด่นของเรา
หมายถึงว่าจริงๆผมมีโอกาสได้ฟังแล้วล่ะ
อืม
ถ้าถามผมเนี่ยจุดเด่นของ RROP เนี่ยก็คือ 1 การแต่งเนื้อร้องที่เป็นภาษามาลายูและ
ใช่
ออกแนวแรปซึ่งเราจะมีโอกาสฟังเพลงแนวภาษามาลายูเนี่ยตั้งนานแล้วแหละสมัยก่อนบารูดิงในยุคก่อน
อ่า
มะเยงมะเยง
หน้านั้นนะ ดะกาปงปีแซในยุคเก่าเลยแล้วก็มาเป็นรุ่นใหม่ก็เป็นพวกเราเลย
อืม
ครับผม
จุดเด่นก็คือการแต่งเพลงเนื้อหามาลายูที่เป็นในเวอร์ชั่นของแรป
ใช่ครับ
ผลการตอบรับของเพื่อนๆเราเป็นไงบ้าง
เพื่อนๆนะผลการตอบรับช่วงแรกมันก็ไม่มีใครที่มันเห็นด้วยหรอกครับไม่มีใครที่แบบอารมณ์ประมาณเหมือนเออมึงทำไปเถอะมีคนห้ามหมดเลยมีคนแบบว่าไร้สาระอะไรเงี้ยมัน ไม่ได้หรอกมันยากอะไรเงี้ยภาษามามีบางคนมาด่าด้วยซ้ำมันบอกว่าภาษามาลายูมันเข้าไม่ได้กับแรปหรอกอย่าพยายามเลยมันดูเสี่ยวมันดูอะไรประมาณเนี้ย
ใช่ครับ
แล้วผมก็ไม่ฟังก็ทำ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 จนมัน
ก็ work อยู่
ก็ work อยู่ใช่ใช่ฮะ
ทำได้ดีอยู่ ทำได้ดีอยู่นั่นคือการตักเตือนในมุมของว่าอย่าทำเลยไม่ work
อืมใช่
มุมอื่นนะมีไหม มุมเรื่องของศาสนา
มุมเรื่องศาสนามีอยู่ฮะมีอยู่แต่ว่ามีประมาณ มันไม่เยอะอะบางคนมันย้อนแย้งบางคนมัน คุยแบบเหมือนเขาจะ เปรียบเทียบแรปนี้มันเป็นเหมือน ดนตรีอะไรประมาณนั้นอ่ะแล้วก็มันเขาอาจจะพยายามพูดว่าดนตรีมันไม่ถูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็
ครับ ครับ
บางอันอ่ะที่เป็นดนตรีเหมือนกันแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ anti เหมือนกันอย่างนี้ใช่
ไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ใช่มัน อ่า บางทีผมก็อยากให้คิดว่านะ <laughs> อยากให้คิดว่ามันก็คือเหมือนบาดิเกเหมือนดิเกฮูลูเหมือน
ครับ
ทุกมันคือสันทนาการมันคือรื่นเริง ประมาณนั้นฮะใช่
แล้วก็มันเป็นอีกยุคหนึ่งที่สมัยก่อนอาจจะเป็นแบบ
ใช่มันเป็นจะ
การร้องเงง
อ่าใช่
การดีเกฮูลู
ใช่ฮะ
การอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นยุคก่อนพอมาเป็นยุคใหม่เนี่ยก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าเราเป็นคนยุคใหม่นะเราจะไปดีเกฮูลูทั้งหมดมันก็ไม่ใช่
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
แนวคิดของเราอาจจะมาเป็นของคนรุ่นใหม่ก็มาเป็นแบบแรปเปอร์ก็โอเคอยู่
ใช่ใช่
เราก็เข้าใจได้เข้าใจการตักเตือนได้แต่ว่าเราขอทำในมุมนี้นะครับ
อืม ใช่ใช่
โอเคแล้วเนื้อหาของการแรปของเราเนี่ย การแต่งเนื้อเพลงหรือว่าไอเดียของเราเนี่ยเราเลือกแนวไหนการ สร้างแรงบันดาลใจแนวความรักหรืออื่นๆบอกเราหน่อยสิ
ในวงผมอ่ะส่วนมากจะ มี คนละแนวกันเลยคนละแนวกันเลยครับแต่ว่าแนวหลักๆอ่ะที่พวกเราทำกันก็น่าจะเป็นแนวความรักเพราะว่า มันเป็นเพลงตลาด <laughs> ใช่
ขายง่ายขายง่าย
มันขายง่ายใช่ เราไม่ว่าจะเราจะไปทำด้านความเชื่อหรือว่าด้านเพื่อชีวิตด้านอะไรก็ตามเราก็ต้อง move กลับมาเพลงตลาดอีกทีเพื่อมันขายให้มันขายได้
<laughs> ครับ
<laughs> ประมาณนั้นใช่ฮะ
ก็คือแสดงว่าเราแต่งแบบไหนก็แล้วแต่ว่าก็คือเอาให้ทุกคนมีความสุขกับเพลงของเราได้ด้วย
ใช่ ใช่ใช่ฮะใช่ฮะ
แล้วมุมของ ผมจำชื่อไม่ได้สักทีเลย
ตัส
ครับ
ตัส
ครับผม
มุมของตัส แนวที่เราชอบกับแนวที่เรานำเสนอออกไปจะเป็นแนวไหนนะฮะ
ผมก็ ชอบแนวแบบความรักอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเพลงแรกของผมผมก็แต่งให้
ก็เราชอบแนวนี้เลย
ใช่
ยังไง
ก็ ผมคิดว่าเพลงรักมันเป็นเพลงที่ใครๆก็เข้าถึงได้ครับ
ครับ
มันเข้าถึงได้ง่าย ถ้าสมมติว่าเราอยากทำเพลงแบบดิบๆเถื่อนๆอะไรเงี้ย
อืม
เราถ้าเราทำตั้งแต่แรกๆอ่ะบางคนเขาแบบอาจจะไม่เข้าใจ
อืม
เหมือนพวกพี่ๆแบบ อย่างเช่นพวกรุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะดังเพลงตลาดก่อน
ครับ
พอเขาไปถึงจุดสูงสุด ทุกคนสามารถ
ถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเขาก็จะไปทางไหนก็ได้
ใช่ทุกคนสามารถ ใช่
ของเราก็พยายามจะเป็นแนวนั้นเหมือนกันจริงๆเราก็ชอบเหมือนกันแนวดิบๆเราก็ทำได้เราก็ชอบด้วยแต่ว่าในช่วงแรกๆของเราเนี่ยเราก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักเราก่อนประมาณนี้ใช่ไหมเจ้าชู้ไหมเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ทำได้ ใช่ครับใช่ครับ ถ้ามีแฟนก็ไม่เจ้าชู้ครับ
เลย <laughs> เชื่อป่ะ <laughs> โอเคโอเคหน้าตาคุณเจ้าชู้มากเลยอ่ะ
มันใครๆก็บอกแบบนั้นครับ แต่เขาไม่ได้รู้จักผมจริงๆไง
โอเคโอเค
สุดยอดจับเลย
สมาชิกของเราจับมือผมจับมือด้วยคนจับมือด้วยคนนะผมก็เหมือนกันเขาชอบมองว่าผมเจ้าชู้จริงๆแล้วเนี่ยพวกเรานะคนแนวนี้ก็คือแบบว่าจะรักเดียวใจเดียวคนที่รู้ดีที่สุดคือเมียพวกเรา
ใช่ ใช่
เมียเรารู้จักรู้ทุกคนไหมครับเมีย
ผมไม่มีแฟนครับ
ไง
พยายามหลอกถามก็ไม่สำเร็จ ทีนี้คำถามเพิ่มเติมวันนี้เรามีสมาชิกอยู่5คนวันนี้ที่มาก็จะมีวิส
ครับตัส
กับตัส
ใช่
อีก3คน บอกแนะนำให้ทุกคนคนอื่นได้รู้จักหน่อยสิเพิ่มเติม
อ่า อีกสามคนจะเป็น ชื่อปาคนหนึ่งนะฮะเป็น P Flip AKA P Flip ใช่แล้วที่เป็น อ่าเหมือน จะมีเพลงฮิตมาก
ของป้า
ของปาจะมีแบบหลายๆเพลงอย่างแต่ว่าอย่างเพลง เพลงสุดที่รักอะไรประมาณ
ใจมันยังรักเธอสุดที่รักโป กลับมาได้ไหม มาปรับความเข้าใจ ว่าฉันนั้นยัง
อะไรประมาณเนี้ยสุดที่รักแกเจ็บไปแล้วก็จะเป็นเพลงแกแต่ว่าจะมีผมอ่ะไป featuring กับแก
ครับ
แล้วก็อีกคนนึงอ่ะจะเป็นฟาอิส
เด็กใหม่
เด็กใหม่
ฟาอิสเป็นสมาชิกใหม่ ของเราเหรอ
ใช่สมาชิกใหม่แต่ว่ารู้จักกันนานแล้วเพิ่งจะลากมาทำเพลงอ่ะ
มาแล้ว
เอามา
มา
เฮ้ย
เพิ่มอีกคนครับ
อ้าว
เขามาเลย
ยินดียินดี
อ๋อ
ปลาใช่ไหม
นี่ปลาใช่ครับพีฟิต
ปลามาเชิญเลยครับเชิญเลยครับเอา
คือ
มากำลังนินทาปลาอยู่พอดีเลยอะปลา
เดี๋ยวนะ
มาเลยครับมาเลยครับ
เข้ามานั่งเลยเข้ามานั่งเลย
คนนี้เจ้าชู้มาก
จริงเหรอ
กำลังถ่ายทำรายการ ทอล์กกันดุลแล้วก็เรานัดใครนะแร็ปมาลายู
RROP
แล้วเขาบอกว่ามาแค่สองคน
Crew ครับ
นี่เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มาเชิญเลยฮะ
ใครคนนี้
อันนี้ว่าหัวหน้าแก๊งฮะสมิง
โอเค
เชิญครับเชิญมาเลยนะฮะ
เชิญ
แก๊งสมิงไทย
ปลา ไอ้ส้มครับ
จบเลย
นั่งเลยครับปานี่คือหนึ่งในสมาชิกที่กำลังพูดถึงเลยแล้วก็เมื่อสักครู่
ใช่ครับ
AKA P Flip
พีฟ ลิปครับพีฟลิป
เป็นคนที่เจ้าชู้ที่สุด
ใช่ครับ
คน นี้บอกมาคนนี้บอกมาให้โอกาสแก้ตัวนิดนึงก่อน
จบเลย มันเป็นข่าวลือครับ
โอเคโอเคเมื่อกี้พูดถึงปาแล้วปาก็จะมีเพลงดังหลายเพลงมากสุดที่รัก
แล้วก็กระแจะไปและ
แล้วก็แกแจ๊ะแปนและที่โด่งดังมาก
แล้วก็ตามหารักเอยตามหาเธอ
ไอ้ตามหาเธอ
ตามหาเธอก็สามารถเข้าไป search หาได้ใน YouTube มียัง
มีแล้ว
YouTube มีแล้ว
YouTube ก็มีแล้วหรือ Google อะไรอะไรได้หมดเลยแล้วก็เมื่อกี้กำลังเข้า
ใช่ครับ
ก้าวข้ามไปพูดถึงสมาชิกใหม่ท่านหนึ่งที่มีชื่อว่า
ฟาอิดครับ
ฟาอิสเป็นยังไงฟาอิสยังไง
ฟาอิดนี้เป็น สมาชิกใหม่ที่เพิ่งลากมาทำเพลงด้วยที่จริงรู้จักกันมันสักพักแล้วแต่ว่าเขาก็อารมณ์ประมาณว่าชอบร้องเพลงแต่ว่ายังไม่มั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเราก็ดึงเข้ามาเลยเข้ามาอยู่ในวงแล้วก็อารมณ์ประมาณว่า มึงทำเลยอย่าไปกลัวอะไรประมาณเนี้ยแล้วเขาก็ทำเป็นเพลงสองเพลงสามเพลงแรกแล้วก็ประมาณเพลงที่สี่อ่ะบูมเพลงเขาอ่ะชื่อเพลง
เพลงที่สาม
สาภาพรัก
เพลงที่สาม
เพลงที่สามใช่
เพลงที่สาม
เป็นที่สาม
ใช่ เป็นเพลงชื่อว่าสาภาพรักที่มีท่อนฮิตที่ร้องว่านาวกีเดมาแกนาสิกาบู
กาบูอ๋อคนนี้ก็คือเพลงของฟาอิส
ใช่ ใช่ครับ
โอเคเลยแล้วก็คนที่ห้า
คนที่ห้าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เป็นเบื้องหลังของเราเหมือนกันบางทีเขาจะอยู่ก่อนเป็นคนก่อตั้งกลุ่มแรกๆเลยชื่อวังฮะ
วัง
AKA วังแจ๊สใช่
วังแจ๊ส
แล้วก็เขาจะเป็นเบื้องหลังแทบจะทุกทางเลยแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นเพลงที่ เราทำไม่เสร็จเขาก็ไป mix master ให้แล้วก็เป็นอยู่เบื้องหลังแล้วก็ไม่ว่าจะเป็น MV ที่ตัดต่อไม่เสร็จเขาก็ไปตัดต่อเขาทำได้ทุกทางเลย
เขาเป็นคน
เอาง่ายๆก็คือวางก็คือรับจบ
รับจบทุกงานใช่ฮะ
<laughs> โอเคโอเค
ใช่แล้วก็เป็นคนแบก งานใช่ฮะแล้วก็แต่ว่าตอนนี้เขาไม่อยู่
แบบพวกเราอยู่ อืม
เขาไปทำงานที่มาเลเซียฮะ <laughs> ไปช่วยแม่เขาร้านแม่เขาอะไรเขาบอกว่า ลูกจ้างแบบออกกระทันหันก็เลยเรียกไปช่วยแป๊บหนึ่งปีใหม่นี้
ครับ ไปช่วยงานครอบครัวแล้วก็หลังจากปีนี้สิ้นปีนี้ก็จะกลับมา
ใช่ครับ จะกลับมาใช่
แล้วฟาอีทไปไหนฟาอีท
ฟาอิสตอนนี้น่าจะติด
ติดผู้หญิง
อยู่บ้านอยู่บ้าน
ครับไม่ถนัดเลยนะนินทานะแต่ว่าทุกครั้งที่ทำมีความสุขมากเลย โอเคโอเคทีนี้เมื่อกี้เราได้คุยกับพวกเราแล้วขอให้ ปาได้พูดถึงแนวของตัวเองหน่อยเมื่อกี้เขาบอกแล้วเขาถนัดแนวเพลงรัก ที่มัน contrast หรือว่าแตกต่างจากความเป็นจริงเราไม่ใช่คนเจ้าชู้เลยแล้วก็ของเขาก็เขาจะแนวเพลงแรป
อ่า
อ่าใช่
ออกแนวของปาแนวไหนครับปาครับ
ของป้าก็ประมาณเพลงรักเหมือนกันครับเพราะว่าชอบฟังเพลงเศร้าเพลงแซดประมาณนั้นแล้วก็
อืม ก็จะเป็น
พอเวลาเขียนเพลงก็จะออกแบบแซดแซดหน่อย
ออกแนวอกหักเป็นจิโกอกหักในแนวแรปไป
ใช่ใช่ ใช่
อืม
โอเคเลยขอบคุณมากเลยทุกคนได้รู้จักเขาแล้วนะครับเป็นการเบื้องต้นที่นี้คำถามจะเข้าสู่เนื้อหาที่สำคัญเพราะว่าวันนี้เราอยากให้เกิดประโยชน์กับคนฟังอ่ะนะ
ครับ
เป็นมายังไงถึงมาเป็น Double RROP Crew หรือว่าการรวมตัวหรือว่าแนวคิดยังไง
หลักๆแนวคิดก็น่าจะเป็นความชอบเลยครับความชอบที่เรามีเหมือนกันแล้วก็ตอนแรกยังไม่ถึงกับวางอุดมการณ์อะไรประมาณนั้นแค่แบบมีความชอบเหมือนกันไอ้เจอไอ้นี่แรปอยู่หน้าเฟซแล้วก็แบบเห็นว่าเฮ้ยแรปได้อยู่นะมีผสมยาวีด้วยเอ้ย ชวนมาดีกว่าไอ้คนนี้ก็ทำเพลงอยู่แล้วก็แบบ ชอบดนตรีแนวไอ้นี่มันก็ผสมผสมกันแล้วก็ลากลากลากมาจนมารวมกันแล้วก็ ไอ้คนนี้ก็อยู่เบื้องหน้าคนนี้ก็อยู่เบื้องหลังคนนี้ถ่ายรูปได้นิดหน่อยถ่ายวิดีโอได้ก็มึงก็ช่วยถ่าย MV คนนี้ก็ตัด MV ได้นิดหน่อยแล้วก็ช่วยตัดก็รวมๆกันมา จนมาถึงวันนี้
กี่ปีละ
<laughs> ประมาณ4 ปีกว่า
4 ปีแล้ว
สี่ปีแล้ว
ใช่
4 ปีนี้เจออะไรมาบ้าง
ก็สารพัดฮะ
ยกตัวอย่างให้เราฟังหน่อยสิอยากรู้ว่า
อย่าง
มีทั้งดราม่า
มีทั้งดราม่า
ดราม่า
แล้วก็
เสียน้ำตามีไหมเสียน้ำตา
เจอ
ไม่ถึงกับเสียน้ำตาฮะ
โอ้โหสายโหดแบบพวกเราเสียน้ำตายังไงอยู่นะ
ใช่ใช่ใช่เพราะเรา เก็บอาการเก่ง
<laughs> จริงๆก็แซดนั่นแหละ
แต่จริงก็แซด
4 ปีที่ผ่านมาก็เจออะไรหลายอย่าง
ใช่ใช่
ใช่
นะครับก็ ความคาดหวัง เราจะไปถึงจุดไหนเนี่ย
สิ่งที่คาดหวังก็คือน่าจะ อย่างเดียวให้คนทั้งประเทศรู้จักมั้งครับ
ทำเงินได้แบบเพลง
อืม
อ่าใช่ใช่ใช่
ทำเงินกับเพลงนี้ก็ทำได้แล้วประมาณนึงฮะแต่ว่ายังไม่เยอะเพราะว่าเรามีจากงานโชว์ออกไปโชว์ตัว
มีโชว์ตัวแล้วเป็นที่รู้จักแล้ว
มีโชว์ตัว แล้วก็รายได้จาก YouTube กับสตรีมมิ่งก็ได้บ้างแล้วของเพื่อนก็ได้มั่งแล้วแล้วก็อยากให้มันอ่า
YouTube ก็ได้บ้างแล้ว บ้าง ครับ ชื่อเสียงเพราะว่าตอนนี้เรายังอยู่ในวงที่เป็นพื้นที่บ้านเราอยู่
ใช่ฮะ
วัยรุ่นส่วนใหญ่รู้จักแล้วล่ะ
ใช่ฮะ
ความตั้งใจของเราคือจากการที่จะมีโอกาสได้ เป็นที่รู้จักของคนทั่วไปโดยเฉพาะในทั้งประเทศไทยของเราหรือแม้กระทั่งอาจจะเป็นเพื่อนบ้านก็ได้
ใช่ ใช่ใช่ครับ
ประมาณนี้ตอนนี้เพื่อนบ้านเรารู้จักเราไหม
เพื่อนบ้านถ้า
เพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียเนาะเพื่อนบ้านก็คือมาเลเซียนะครับเพราะว่าอย่างนี้ภาษามลายูหรือภาษายาวีเนี่ยเป็นภาษาที่ใช้กันอย่างกว้างขวางอาจจะแบบมีสำเนียงที่แตกต่างกันบ้างนิดหน่อยแต่ว่าสื่อสารกันเข้าใจมาเลเซียอินโดนีเซียเป็นยังไงบ้างการตอบรับของเรา
อ่าใช่ฮะ ใช่ครับ อินโดนีเซียก็มีมาคอมเมนต์มีมาอะไรอยู่บ้างใช่ครับผมแต่ว่าหลักๆก็มีมาเลเซีย
มีบ้างอยู่ใช่ไหมว้าว เพราะว่าผมทราบมาว่ามาเลเซียเนี่ยได้เห็นผลงานขอ
วิส
ใช่ฮะ
งวิสแล้วก็มีการเอาเพลงไป
ใช่ใช่ใช่
mix ใหม่
ไปนิดหน่อย
ไปรีมิกครับใช่อ่า
ไปรีมิกซ์แล้วก็ได้เชิญวิส ไปเพื่อที่จะทำมิวสิกวิดีโอ
ทำ
อ่าใช่ใช่ฮะ
เล่ารายละเอียดให้เราฟังหน่อยสิ
เพลงมันมีชื่อเพลงหนึ่งเป็นชื่อว่านายูบอยฮะเป็นเพลงที่ผมทำเป็นแนวแรป
นายบอย
thug life แบบอันธพาลอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นโหดๆแล้วผมก็ทำตั้งไว้แล้วก็ถ่าย MV แล้วก็ปล่อยไปแล้วรอบนึงแล้วก็เหมือนเขาจะชอบ ใน melody flow ของผมอ่ะเขาบอกว่า เหมือนเขาเคยทักมาบอกว่าเอ้ยเพลงแนวนี้มันต้องดุเดือดกว่านี้เว้ยมันต้องแก๊งกว่านี้เดี๋ยวเขาจะรีมิกให้ใหม่
อืม
แล้วเขาก็รีมิกแล้วเขาก็ส่งมาชอบไหมผมก็บอกว่าเออได้ชอบ แล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวจะถ่าย MV นะมิวสิกวิดีโอนะเดี๋ยวจะจัดการให้ทุกอย่างเลยเดี๋ยวจะนัดวันมาถ่ายที่ KL มาเลเซีย
ไปหรือยัง
ก็ไป
ไปแล้ว
ไปมาแล้วด้วย
มาแล้วฮะเพิ่ง
เสร็จแล้ว
โคตรเท่เลย
ถ่ายมาแล้ว นี่รอปล่อยเราตัดต่ออยู่ฮะ
ว้าวยังไงถ้าเกิดอยากจะเห็นผลงานนี้ต้องไปรอดูที่ไหนเนี่ย
ถ้าเป็นผลงานของผมอ่ะจะเป็นพิมพ์ชื่อผมใน YouTube นะครับเป็น WISDOM แล้วก็ตัว Z ด้านหลังครับ
Wisdom
Wis
แล้วก็มีตัวสี่ตัวหนึ่งโอเคแล้วก็สามารถเป็นของวงอะครับเป็นของวงอะครับ
ใช่ ใช่ฮะ ถ้าเป็นของวงก็คือ RROP ครับเป็นตัว RROP แล้วก็ CREW
Crew นะโอเค RROP Crew ก็สามารถที่จะติดตามผลงานเหล่านี้ได้ด้วยเจ๋งมากๆเลยครับ
R Crew ครับใช่ ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ผมจะบอกเนี่ยขั้นตรงนี้ก่อนสำหรับพวกเราบอกถึงผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะน้องๆแก๊งนี้เนี่ยหรือว่าน้องๆทีมนี้เนี่ยเขามีความสามารถมากๆแต่งเพลงได้ร้องเพลงดีแล้วก็มีความตั้งใจสูงมาก หลายคนเห็นผลงานแล้วหลายคนชื่นชอบไม่เฉพาะในประเทศไทยเพื่อนบ้านของเราก็ยังสามารถเอาผลงานของน้องๆไป รีมิกซ์ไปทำเพิ่มเติมด้วยฝากถึงผู้ใหญ่บ้านเราด้วยนะครับยังไงถ้าเกิด มีโอกาสมีช่องทางสนับสนุนน้องๆต้องทำนะครับเพราะว่าถือเป็นพื้นที่ ถือเป็นทีมที่มีความสำคัญถือเป็นน้องๆที่ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์แล้วก็สร้างสรรค์มากๆฝากไว้ด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ ทำอะไรกันบ้าง นอกเหนือจากการที่เป็นศิลปินแล้วผมใช้คำว่าศิลปินเนาะเพราะว่ามีโอกาสได้เห็นน้องๆบนเวทีอยู่บ่อยครั้งมากนอกเหนือจากการเป็นศิลปิน อย่างอื่นเราทำอะไรกันอยู่บ้างครับ
ก่อนหน้านี้ผมก็ ทำงานเซเว่นครับเป็นพนักงานเซเว่น แล้วก็ทำประมาณเดือนสองเดือนแล้วก็เพื่อนๆก็คุยเล่นๆว่าจะเปิดร้านกาแฟ จะเปิดร้านกาแฟนุกก็พูดเล่น แล้วสุดท้ายเขาก็ทำจริงๆผมก็เลยเอ๊ะเราก็ชอบกินกาแฟซะด้วย
ครับ
แล้วก็
อ่าว้าวุ่น
ครับทีละกูได้กินกาแฟฟรี อยู่ร้านกาแฟก็ไปเลยดิ
ก็ เราก็เลยต้องออกจากเซเว่นแล้วก็เพื่อมาทำกับเพื่อนๆนะครับ
อ่า ครับ
ช่วงนี้ก็มีร้านกาแฟชื่อร้านว่า32ซิปปิ้นครับ
32
ซิปปิ้นครับ
ทำด้วยกัน
ใช่ครับ
ทำด้วยกัน
อยู่ที่ไหนเนี่ย
อยู่
เจริญสำราญ3ฮะใช่
จรูน
จรูนเอามา
จรูนสำราญซอย3 ไอ้ตรงห้าแยกมอห้าแยกแล้วก็พอถึงห้าแยกแล้วก็เลี้ยวซ้ายมาทางจรูนสำราญอยู่ซอย3 อยู่ปากซอย
ใช่ใช่ จรูนสำราญ ใช่ ใช่ อยู่กลางซอยฮะ
กลางซอยทำไมอยู่ลึกจังอ่ะ
เพราะว่าจะให้มันดูลึกลับฮะ
<laughs> เอาสาวเข้าไปจะได้เสร็จกูเสร็จกู
ชัดเจน ชัดเจนเลย
<laughs> ถ้าเข้าไปได้แต่ออกไม่ได้
น่าไปยังเลยอ่ะ
ลูกค้าไม่เข้า
ความตั้งใจของร้านกาแฟนี่คือจะขายกาแฟ
ใช่ความตั้งใจของร้านกาแฟคือเราจะขายความเป็นตัวเองฮะเป็นกาแฟนี่เป็นเหมือนเมนที่สองเป็นตัวประกอบเฉยๆสิ่งที่เราอยากให้ทุกคนได้รู้จักก็คือแนวฮิปฮอปฮะเพราะว่า culture ฮิปฮอปในสามจังหวัดอ่ะมันมีน้อยมากหรือแทบจะไม่มีเลย
อืม
คนที่แต่งตัวแนวฮิปฮอปอ่ะมันแทบ มีแหละแต่ว่าไม่ค่อยมีแต่ว่า culture ที่ คนรวมตัวฮิปฮอปกันอ่ะมันไม่ค่อยมีฮะ ผมก็เลยอยากจะทำไอ้ที่ที่หนึ่งที่ ไอ้เหี้ยมึงจะเอามึงจะใส่กางเกงหลุดตูดหมวกเป๋มึงเดินมาร้านไม่มีใครด่ามึงอ่ะก็คือที่นี่
ไม่เขินเข้าไปก็คือทุกคนเป็นชุมชนของเราเลยเป็นสถานที่ของเราแสดงว่าอะไรแสดงว่าคนที่ชอบแนวนี้
ใช่ไม่เขิน ใช่ใช่ใช่ ใช่
หรือคนที่หลงไหลกลิ่นอายฮิปฮอปเนี่ยจะต้องไปเลยชื่อร้านอะไร32
ใช่ 32ซิปปิ้นฮะ
ซิปปิ้นอยู่ที่จรูนสำราญซอย3
ใช่ครับ ใช่ครับผม
มีอะไรอร่อยบ้างร้านนั้นอ่ะ
อ่า
เจ้าของร้าน
<laughs>
เจ้าของร้าน
ประจำเลย
สามคนนี้สามารถทำ
สามคนครับ
ทำได้ทุกอย่างเลยทุกเมนูเลย
ทำใช่ครับ
นอกเหนือจากเมนูน้ำ
อ่ามี
มีเบอร์เกอร์
มีเบอร์เกอร์
เป็นเบอร์เกอร์ฮะใช่ครับเบอร์เกอร์อย่างเดียว
เบอร์เกอร์ ถ้าเกิดผมยังไม่เคยไปนะถ้าเกิดผมเดินเข้าไปใน32
ครับ ซิปปิ้นครับ
ชิปปิ้นเนี่ยผมจะเจออะไร
อย่างแรกเลยก็คือเจอประตูครับ
จะไปเอามีด
ถ้าพวกมึงมีความสุขมึงทำไปเลย
เดินเอาสปาร์ต้าไหม
เรามีความสุขมึงทำไปเลยฮะแล้วก็ยังไงต่อยังไงต่อ
คุยความรัก คุยความรักคนตัว
ก็คือพอเข้าปุ๊บมันจะมีแบบ paint รูปอะไรติดผนังประมาณนี้
ใช่เอกลักษณ์ร้านเราก็คือจะ paint ทั้งร้านเลยฮะ
อืม
เป็นการ bomb เหมือน paint ในงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยเราจะ paint
แนวเหล่านี้เลยแนวฮิปฮอปแนวที่จะเป็นพวกแรป
ใช่ฮะ
แร็ปเปอร์อะไรเงี้ยแล้วแนวนี้เจอเลย
เป็นจะเป็นรูปของฮิปฮอปไทยพวกแรปเปอร์พวกอะไรเราจะ paint ตามผนังแล้วก็
เพลง
เพลง
เพลงนี่
เปิดเพลงไหม
เปิดฮะใช่
เล่นเล่นสดเลยทุกคืน
จริงเหรอ
ใช่มีเล่นสดด้วย
ใช่
เป็นสดทุกคืนเลยเหรอว้
ครับ ใช่
อันนี้ก็ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนมีความสามารถหรือว่าแบบอยากมีเวทีเป็นของตัวเองอยากร้องเพลงก็สามารถมาที่ร้านได้เราเปิดโอกาสให้
าว
ใช่แล้วกันเอง
น้องๆได้ร้องเพลงเลย
ใช่
ว้าว
บางทีเราไม่ต้องร้องเราให้ลูกค้าร้องเลย
ก็ได้เลยเป็น
อยากร้อง
ทั้งวัน
ชุมชน
ก็มาเลย
ใช่
ได้ทุกแนวไม่จำกัดว่าต้องเป็นแนวฮิปฮอปอย่างเดียว
ฮิปฮอปใช่ครับ
คุณถนัดแนวไหน ถ้าคุณอยากร้องเพลงคุณมาที่นี่ได้เลย
อืม
เรามี
แสดงว่าที่นั่นเนี่ย32ร้านกาแฟของเราเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับสำนักงานของเราด้วยเลย
ใช่ครับ
ใช่ใช่ใช่
เป็นแหล่งรวมที่ทุกคนที่อาจจะชื่นชอบในตัวเราหรือชื่นชอบในความเป็นฮิปฮอป
ใช่ ใช่
ก็มารวมตัวกันได้มีสาวๆไหมอ่ะ
ใช่ครับ มีฮะ
มี
เยอะไหมอ่ะ
ประมาณหนึ่งครับ
ทำไมกูตื่นเต้นวะเนี่ย <laughs> อยากไปอ่ะโอเคเชิญชวนเลยมาที่ร้านเรา
ประมาณหนึ่ง ถ้า <laughs> ถ้าอยากได้แบบความกันเองแล้วก็อยากได้เสียงหัวเราะหรือว่าอยากเป็นตัวเองที่มันไม่มีใครมา
อ่า
ห้ามมาที่ร้านผมได้ฮะผมยินดีต้อนรับครับ
เปิดวันไหนบ้าง
เปิดทุกวันฮะ
กี่โมงถึงกี่โมง
ประมาณบ่ายสองถึงเที่ยงคืนครับใช่ครับ
โอเคนั่นก็คือเรื่องราวของ ปัจจุบันนี้นอกเหนือจากการร้องเพลงนอกเหนือจากการไปโชว์ตัวเนี่ยแล้วก็มีร้านกาแฟที่เป็นแหล่งรวมตัวเป็นคล้ายๆออฟฟิศก็สามารถไปเจอกันที่นั่นได้ผมสนับสนุนเต็มที่เลยนะครับ
อ่าใช่ ใช่ ใช่
อย่างอื่นนะนอกเหนือจากร้านกาแฟมีอย่างอื่นไหม
นอกเหนือจากร้านกาแฟก็ <laughs> ใช่
ก็ทำเพลง
ทำเพลง
มีทำเพลง
ว่างก็ทำเพลง
คอนเทนต์ TikTok อะไรอย่างเงี้ยครับผมใช่
คอนเทนต์
ก็ติดตามได้กันอยู่แล้วนะครับผมแอบมองเวลานิดนึงนะ
ใช่ครับ ครับ
โอเคท้ายที่สุดละ ถ้าเกิดมีกลุ่มเพื่อนหรือรุ่นน้องที่อาจจะเป็นรุ่นพี่ก็ได้นะไม่แคร์ไม่ เราไม่ได้ห้ามชื่นชอบแล้วก็ สนใจในแนวคิดของเราเนี่ยเราจะแนะนำยังไงว่าเราชอบแนวนี้ฮิปฮอปหรือแนวแรปหรือแนวอื่นก็เหมือนกันอาจจะเป็นร็อกอาจจะเป็นดีเกฮูลูแล้วอยากทำแต่ไม่มั่นใจ จะแนะนำเขาได้ยังไงบ้าง
มาเจอพวกเราก่อน
มาพูดคุยกันได้พูดคุยกันก็ได้แต่ถ้ามีโอกาสพูดตรงนี้
<laughs> ใช่ ถ้ามีโอกาสให้พูดตรงนี้นะครับผมอยากฝากให้สำหรับทุกคนที่มีความฝันนะฮะแล้วก็ ไม่ได้ลงมือทำสักทีอาจจะติดที่บ้านไม่ให้ทำหรือไม่ก็ไม่มีทุนทรัพย์ไม่มีความมั่นใจพอไม่มีเพื่อนทำด้วย ผมอยากให้คุณ เชื่อมั่นในตัวเองนะครับผมหรือ ถ้ายังไม่มีเพื่อนพวกเราเป็นเพื่อนให้ได้ครับผมมาที่ร้าน32ซิปปิ้น มาโชว์ความเป็นตัวเอง แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นแนวร็อกแรปอินดี้แล้วก็ฮิปฮอป คุณมาได้เลยครับผม พวกเรายินดีต้อนรับสำหรับคนที่ไม่มีเพื่อนแล้วก็ไม่มีคนที่ คอยเข้าใจ ใน งานศิลปะที่คุณกำลังจะทำนะครับผมเพราะว่าพวกผมก็เคยผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันจนมีเพื่อนมีพ้องจนตอนนี้มีคนรู้จัก แล้วก็ผมหวังว่า ผมจะเป็นใบเบิกทางอย่างหนึ่งให้พวกคน มีความมั่นใจแล้วก็ได้ทำสิ่งที่อยากตัวเองอยากทำครับ
ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ Far East
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ โอเคละวันนี้เราเกิดประโยชน์มากเลยจากการพูดคุยมีความสุขด้วยสนุกด้วยได้รู้จักพวกเราด้วยนะครับเป็นสิ่งที่ดีมากๆสุดท้ายเลยฝากผลงานหน่อยสิ
ครับผม
ที่ไหนยังไงทำอะไรได้หมดเลยครับ
ครับผมเรื่องร้าน32เมื่อกี้เพิ่งฝากไปพอแค่นี้ก่อนนะฮะแล้วก็ สิ่งที่จะฝากก็ฝากเป็นช่องกลุ่มนะฮะผมช่องกลุ่มเป็น RROP Crew นะฮะเดี๋ยวให้เขา insert ขึ้นหน้าจอก็ได้นะฮะ RROP Crew นะครับผมเป็นชื่อแก๊งนะฮะเป็นช่องแก๊งเป็น TikTok RROP Crew YouTube RROP Crew หมดเลยนะฮะผมส่วน ช่อง Account ต่างหากอันนี้จะเป็นฟาตัสนะฮะเป็น FATAS นะฮะแล้วก็ของผมจะเป็น Wisdom WISDOM แล้วก็ตัว Z ด้านหลังนะฮะผมตัวนี้ จะเป็นP flip นะฮะ P flip P underscore แล้วก็ FLIP นะฮะ P flip ไปติดตามกันได้นะฮะฝากด้วยครับผมทุกช่องทางไม่ว่าจะ TikTok IG และก็ YouTube ครับ
ขายของเก่ง
ฝากไอจีร้านด้วย
จีระได้จีระได้จีระ
IG ร้านด้วยนะครับผมเป็นร้าน32นะฮะ IG 32อะไรนะเขียนยังไงนะ
Underscore
32 underscore sippin แล้วก็
underscore
underscore ครับใช่
โอเคเลยสุดท้ายจริงๆเลยฝากถึงผู้ใหญ่ใจดีมีผู้ใหญ่หลายๆท่านที่อยากจะสนับสนุนบางท่านก็ผลักดันอย่างเต็มที่มาแล้ว
ฝากถึงผู้ใหญ่ ครับ
แล้วก็อีกบางท่านเนี่ยผู้ใหญ่บางท่านเนี่ยยังไม่เคยรู้จักเราเลยถ้าเขามีโอกาสได้เห็น คลิปนี้ได้เห็นโพสต์นี้เนี่ยฝากอะไรถึงเขาหน่อย
ครับ
ไม่เฉพาะตัวเองนะฮะอาจจะแบบว่าฝากดูแลพวกเราฝากสนับสนุนพวกเราหรือเยาวชนคนอื่นๆ
มีเพลงดองเยอะ ขอสปอนเซอร์ สำหรับผู้ใหญ่นะฮะ
โอ้เสียงอ่อนเชียว
สำหรับ คุณผู้ใหญ่ที่ทุกท่านที่ดูอยู่นะครับผมไม่ได้อยากจะ ขอแรง support อะไรมากครับผมตอนนี้ศักยภาพพวกผมก็พยายามจะแสดงให้เห็นแล้วและก็ความสามารถก็แสดงให้เห็นแล้วแล้วก็ผมก็ มีเพลงดองไว้อยู่หลายเพลงเหมือนกัน
หลายเพลงเหมือนกัน
ที่ต้องการสปอนเซอร์นะฮะ <laughs> ที่อยากได้ในเชิง ทุนในการ
ถ่าย MV
เป็นฉากถ่าย MV แล้วก็อาจจะมีจ้างนางเอกมีผู้หญิงมีเบื้องหลัง background มาเสริมๆมั่งให้มันดูอลังการจะเป็นวงดีเกฮูลูหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ให้มันดูเป็นมลายูเป็นบ้านเรา
ซึ่งมันต้องใช้งบประมาณ
ใช่ต้องใช้งบประมาณใช่ครับผมแล้วก็เพลงก็มีอยู่แล้วนะฮะแล้วก็ ขาดแต่ทุนนะฮะผมถ้าใครใจดีนะฮะ ติดต่อมาได้เลยเป็น IG ผมส่วนตัวก็ได้ฮะผมหรือว่าจะเป็นID Line ผมก็ได้ฮะ wisdom.3j ฮะ ครับ
ก็
ก็ไปสนับสนุนเอา
ถ้าจะติดต่อคอนเสิร์ตให้เบอร์
เชิญพูดเองบ้างพูดเองบ้างทำงานบ้าง
อันนี้ยิงแอคอย่างเดียวเลย
ก็ถ้า สำหรับผู้ใหญ่คนไหนอยากติดต่อให้เราไปเล่นคอนเสิร์ตก็สามารถติดต่อได้ที่
ID Line 063เอ้ยไม่ใช่ดิID Line WISDOMZ แล้วก็ .3J ครับผมสามจังหวัดครับ
โอเคติดต่องานคอนเสิร์ตก็เล่นสนุกมากผมมีโอกาสได้ชมแล้วสนุกดีมีความสุขมากนะครับปาล่ามาสุดท้ายท้ายเพื่อนพูดอะไรเยอะๆหน่อยสักนิดนึง
อ่าโอเค
อันน่ะที่วิสดอมขอเมื่อกี้ขอทุนเพราะว่าเพลงที่ดองอยู่เยอะมากเลยครับ
ครับผลงานเรามีพร้อมที่จะออกอยู่แล้วแต่ว่าตอนนี้คือเราต้องการ
พร้อมที่จะออกแล้ว
น้ำมัน
เราเด็กๆอะเนาะ
ครับ
ครับ
บางทีเรางบประมาณของเราเนี่ยเราเป็นเด็กๆในพื้นที่บางทีเรางบประมาณเราอาจจะไม่ได้มีเพียงพอขนาดนั้นมันต้องใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะเบื้องหลังการอัดเพลงการผลิตมิวสิกวิดีโอกว่าจะมาออกมาเป็นผลงานแต่ละชิ้นเนี่ยมันจะต้องใช้
ใช่ใช่ ใช่
ปัจจัยค่อนข้างเยอะ
ใช่ครับผม
เราอยากทำผู้ใหญ่ท่านไหนที่พร้อมแล้วก็อยากจะสนับสนุนนี่ก็สามารถติดต่อมาได้ผ่านทาง
ใช่
Smile Channel ก็ได้ยินดีมากๆนะครับ
โอเค
น่าจะครบถ้วนสมบูรณ์สำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับและทั้งหมดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับสำหรับรายการท็อคกะดุน by Smile Channel ที่เราพูดคุยกับไอดอลหรือว่าพูดคุยกับคนต้นแบบอย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์โพสต์นี้ด้วยนะครับเพื่อการแบ่งปันเรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้ให้ทุกคนได้เห็นกันมากขึ้น แล้วจนกว่าจะได้เจอกันใหม่นะครับสำหรับวันนี้อรุณสวัสดิ์ครับ ทุกคนครับ
ครับผมสวัสดีครับครับผม
ครับ